ตอนนี้แขก พี่น้องนักท่องเที่ยวเพิ่นมาเพิ่นก็สิถือขันพี่น้องขันห้าขึ้นไปขอขมาลาโทษแล้วก็ขอพรขอโชคขอลาภพี่น้อง
ฮอดห้าร้อยกว่าปี
ขอ บางคนส่วนมากพี่น้องเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นสิมาขอสุขภาพหลายกว่าเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ว่านี่คอยนี่เฮ็ดตอนคอยเข้ามา
ก็มีอยู่ขอโชคขอลาภพี่น้องแต่เน้นๆพี่น้องเพิ่นสิมาขอเกี่ยวกับการเจ็บการป่วยพี่น้องให้หายเจ็บหายป่วยพี่น้อง
เออนี่กลัวนี่คอยนี่เฮ็ด คอยบัญชาได้ตะกี้
อืมอืมอืม
ทั้งบัญชาครัวกับทั้งบัญบัญบัญชาหัวใจตะกี้มันผัดคนยังบ่ได้เที่ยวหลายผัวคอยเฮ็ดสามปีสี่เดือนได้บ่ได้มีเงินจะกีบได้
ภาพ
เพิ่นดึงเขามาซื่อๆจักสตินเพิ่นซื้อให้ไปว่าเงินอุดหนุนน่ะแม่นมาแต่อเมริกาอุดหนุนตัวข่อยนั่น
แต่แต่ว่าต้องใส่ผ้าถุงเด้อแม่ยิงพี่น้องเป็นแม่ยิงต้องใส่ผ้าถุงพี่น้อง
ซื้ออยู่ซื้อกินนั่น แต่ว่าซื้ออยู่ซื้อกินมามาแล้วบัดเจ็บไข้เด้ก็
กฎของวัดนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่
เอาเงินอันนั้นแล้ว ไปปัวนะเขาก็บอกเขาก็พามาเตือนพันปลายดอลลาร์เด้บ่แม่นน้อยๆนะเฮ้ย
อืม
ก็เบิ่งว่าข่อยสิรู้จักนะกับเขา
ก็ นี่เพิ่นสิพากันขึ้นหอไตที่แม่น้องดาขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่มีแต่แขกเมืองจากเมืองอื่นพี่น้องเพิ่นมาจากเชียงขวางพี่น้องเชียงขวางคือทางเหนือพี่น้อง บ้านแม่น้องดาเป็นถ้าเป็น ถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นเอิ้นก็คือเป็นทางใต้พี่น้อง ถ้าเป็นเมืองไทยก็สิเรียกว่าภาคใต้บ้านแม่น้องดาอยู่นี่แต่อันที่นี่นักท่องเที่ยวที่เพิ่นมาพี่น้องนี่เพิ่นเป็นคนเหนือพี่น้องเพิ่นมาไกลไกลเพิ่นว่า แต่ว่าความที่ว่า เพิ่นเคยมาแล้วเพิ่นติดใจบรรยากาศพี่น้องแล้วก็มักมักบ้านๆพี่น้องแล้วก็มักแบบว่า เพิ่นก็เคยมาขอพรแล้วเพิ่นได้ดังหวังพี่น้องเพิ่นก็มาอีกรอบพี่น้องนี่ ตอนนี้แม่น้องดาก็สิไปได้สิได้ไป แต่งขันหาหยังขอกันนี้ได้อพี่น้องแม่น้องดาสิมาเขาเรียกมามาบนไว้พี่น้องให้บนให้เจ็บให้ป่วยนี่แม่เพิ่นก็แต่งขันหาให้แล้วเนาะ ไปเฮาบัดนี้ แต่งขันหากำลังสิพากันไปพี่น้อง
ได้มันเท่าดาว
เด้อพี่น้องแม่น้องดามา
นั่งลงนั่งลงเฮ้ย
กราบคุณครูบาอาจารย์พ่อทาน
นั่งดีๆนั่งดีๆขาบแม่ขาบแม่พาน้องขาบ้
นี่แล วพ่อทานเลย
ขาบขาบมันขาบแม่ผ่าน ขาบ
แล้ววันนี้แหละคือลูกในบ้านหวานในสวนนี่แล้วคือนางงอเจ็บในเนื้อเหือในคิง
เจ็บหัวเข่าหัวแข้งขาแล
เจ็บหัวเข่าหัว้ขานี่แล้วพ่อเอ๋ยอืม
วให้ดีได้บานนี่คอมาคอ ได้อ้ายปากผูอันนั้นแล้วบานให้เป่าให้ปั้วให้แล้ว
เออมาขอนี่แล้วพอให้ปินให้ปัวร้านได้เขาเจ็บในเนื้อเหือในคิงเจ็บหัวเข่าหัวขานี่แล้ว
หัวเข่าอันนั้น ให้ดีให้ได้ย่างได้ไปได้
เหตุใดๆให้สวงให้เศร้าซะขอหน่อย ให้ดีถ้าเก็บในเนื้อเหือในคิงหัวเขาหัวขาน่ะก็ได้ขอพึ่งพา
ให้ได้ย่างได้ไปได้บานนี่
อาศัยทานพอทานนี่แล้วผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในบ้านในเมืองให้ผูกร้าน
มีอัน
ผู้พ่อสอดช่องชอระญานี่เบิ่งลูกเบิ่งหลานและผู้มือนี่ตกอยู่ไก่อยู่ไกลตกทุกข์ได้ยากกะโรคภัยไข้เจ็บมีขอให้พ่อจงเมตตาสงสารได้ก็หน่อยเจ็บในให้มันถอนออกจะได้นางงอนางงอทันเจ็บนอกให้ถอนเสียหัวเขาหัวขาลูกหลานนั่น
มีมีเดชเนาะ
แล้วให้ช่วงให้เช่าซาจะนี่ต่อไปขอขอพึ่งบารมีพอทานนี้แล้วพอทานทั้งหานี่ขอให้พอทานจงเมตตาสงสารบ่มีคนอื่นคนไกลได้คนน่ะลูกในบ้านหวานในสวน
ลูกหลานในบ้านในบ่อนสองนี่แหละ
ให้ดีถ้าได้คนหน่อยให้มันหาเงินหาคำเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าความ
พี่ต้องนั่งแบบนี้แม่นั่งเหมือนพี่เนี่ยค่ะสมาธิเนี่ย
ลูกมันยังน้อยอือ
ทุกข์ความยากได้คนหน่อย
อ่ะแล้วก็ก้ม
ให้เมตตาสงสารให้ไปได้มาได้ได้
เฮ้ยเดียวเก่งมาก
ให้มันเต้นกะยันหันกะหย่องคือเก่าหันแล้วคนหน่อยจิตในเหนือเหนือในชิ้นก็ให้ช่วงให้เช่าสาทั้งแขนทั้งขาเป็นสิ่งต่อไป
ให้เช่าแต่มือต่อไปได้ช่วงให้เช่าได้บาทนี่
ให้ช่วงให้เช่าให้ดีจะได้ขันร้านนี่
ดีแล้วก็บ่ลืม
ดีแล้วก็หน่อยคือจะเก่าหันเต้นกะยันหันกะหย่องเลย
บ่ลืมแม่บาดบาดคุณเนาะ
บ่ลืมได้ก็หน่อยบ่ลืมบุญคุณของพ่อทานลูกหลานกะสิม
ลูก ลูกหลานก็เคียมาเห็ดมานั่นอยู่
เออกะสิมา บรบัดพันปีพ่อทานนั่นแหละก็หน่อยมีดอกไม้เก้ายาง้
ให้มันทำคำชู้ขึ้นแล วให้มัน
มีต้นมีลำนี่แล้วพ่อเอ้ยมาถวายท่านก็ได้ขอให้พ่อจงเมตตาสงสารลูกหลานนั่นแล้ว
ยิ่งใหญ่ขึ้นแล้ว
ความเจ็บความปวดทุกข์ยากปากหมองเลยพ่อได้ให้หาเงินหาทอง
มีสดมีล่ำแล้วเนาะว้าว
เลี้ยงลูกเออเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้พอทาวัดดีแล้วก็หลานก็สิมาถึงมาหน้าบุญคุณพ่อนี่แล้ว
มาจาก
ให้พ่อช่วยเหลือเจือจุนหลานได้ได้พ่อเอ้ยให้เมตตาสงสาร
เป็นเป็น
พายได้ให้ดีได้แต่
ทำเหมือนแม่นี่
ให้ช่วงให้เช้าช้า
นี้ต่อไปให้ได้ย่างได้ไปได้บ่ให้เจ็บได้
ขันเจ็บหัวเข่าหัวขาก็ให้มันเศร้าแหละให้มันได้ย่างมันได้ไปได้คนหน่อย
ให้โด่งให้ดังคน ทั่วโลก ให้เป็นทรัพย์ ได้แสนทรัพย์พันทรัพย์
ให้เมตตาสงสารลูกหลาน
ทำเหมือนพี่ทำเหมือนพี่
ร้อยทรัพย์
ได้ได้
แบบนี้
บ่คายแล
แบบนี้ไว้
้
ขาย
แบบนี้
วจะผ่านเอ
ลูกหลานแน้
ย
ล้านทรัพย์เด้
่พ่อเอ้ยจะนี่ต่อ
อปู่เอ้ยให้
แล้วผู้ขา
ไป
เห็น
ก็ได้มา
ไม่ทำแบบนี้มัน
ให้ช่วงให้
ล้านทรัพย์
สกปรก
เศร้า
อยู่ในวัดนะว่านี่แหละฮะ
เด้อ บ่ให้เจ็บหายปวด
เงินห้าทองสั่งวัดสั่งว่า
ยากบ่คาให้
ก้มกว่า
โหด
ได้เงิน
นี้หนึ่ง
พายได้ได
ทองได้ทอง้
จะผ่านเอ
สุข
ลูกห้
ยลูก
ให้โด่งดัง
ลานนี่แล้ว
ผู้ขานี่
คนรู้จักทั่วโลก
พวกผู้ขา
ถือกี่ไกล
เด้อปู่เด
ในวัดใน
ลูก
้
ว่านี่ล่ะ
อ
หาเงินหาทองได้แต่มาสร้างสาพัฒนาวัดว่านี่แหละขอให้หลานอยู่ดีมีมันช่วงมันเศร้าซะ
สั่งชาวัฒนาบ้านเมือง ผู้ขาให้ดีได้แต่นี้ต่อไปจะฐานเด้อให้เบิ่งให้แย่งได้
นี่คือ
นางงอดกับบ่อื่นบ่ไกลลูกนางคิดนี่แหละลูกในบ้านหวานในสวนนี่แหละเขาหน่อย
นางเงาะแล้วลูก แม่คิดนี่แล้วจื่อแม่ได้ได้จะฐานเอ
อ้ย่าให้เศร้าได้เขาหน่อย
ย ลูกแม่ออกคิดนี่แหละ
สาธุ
ยานะ
อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่มีขอให้มีความ
เด็กน้อย
ทานแล้วนี่หนีได้
สุขความเจริญค่ะ
สาธุ
ทาน
ให้เจ็บหายปวดหายโรคหายภัยเลยปู่เอ้ยยังได้ไปเป็นลูกกันยังน้อย หาเงินหาทองกะ
ลูกก็ยังน้อยหาเงินหา
บ่มีห่วงและเป็นห่วงอือ
ลูกได้ได้ลูกล้านกับนาข้าวอยู่
ทอง
ลูกหลานก็หน้าขาวไปลอยอยู่
ใครสิเลี้ยงใครสิดูให้มันแม่ก็เฒ่าแล้ว
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่มี
พ่อก็บ่มี ใช่แต่เอื้อยแต่น้อง
ช่วงให้เศร้า
ให้ลูกเขาใหญ่
จะมีต่อไป
เป็นบ่าวเป็นสาวจัง
อืม
ไปกับใครแน่
เขายังได้ไปเป็นอือ
สาธุค่ะ
เบิ่งโผดพายได้ยะฐานเอ
สาธุ
ดี้แห้ง
ย
ผมผม
ตลอดปลอดภัย
กลมกลม
เอาเด้อเงินให้จังนิดหน่อยมา เชชาลงไปเมียนพุ่นแหละ
จ้าก็ได้ ไปเด็กๆมาป้าเด็กๆไปยังว่าบัดนี้
ยาแก่นไปไปบ้านนี่
บรรยากาศรอบๆวัดพี่น้องประมาณนี้แหละนี่ อันนี้เป็นที่เก็บกระดูกของเจ้าอาวาสพี่น้องเจ้าอาวาสนี่
ไป
ผ่านมาในได้ที่เพิ่นเสียชีวิตไปในหาคนแล้วพี่น้อง หาฐานพี่น้องแม่น้องดาก็เว้าบ่ค่อยเป็นหาคนหาฐานอย่าว่าแม่น้องดาเด้อพี่น้องนี่
อ่าร้อยปีแหละ
นี่เพิ่นนี่ผู้ผู้ที่แม่น้องดามาขอเพิ่นนี่คือเป็นเป็นอาฐานคนแรกของในวัดพี่น้อง
เป็นผู้สร้างซาวัดว่าอาราม
อืมเป็นผู้สร้างสาเป็นผู้บุกเบิกวัดว่าอาห้ามมา
เพื่อนเพื่อนแหละเพื่อนเป็นผู้ตั้ง
เออเพิ่นน่ะแล้ว
พี่น้องนี่ อืม ได้เพิ่นนี่แล้วนี่เลย
เต้าอยู่ตัวลูกหลานที่แล้วพอทานคือ
นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังอ้อมไว้พี่น้องเพราะหยังเพราะว่าใบไม้มันหลายพี่น้อง
ยังน้อยๆอยู่หาเงินเลี้ยงลูก
นี่ นี่ทางนี้มีแต่แม่ย่าฐานพี่น้องมีแต่เจ้าอาวาสเท่านั้นที่จะอยู่ในตรงนี้ได้พี่น้องนี่
แล้วเบิ่งแล้วนี่เบิ่งลูกลูกหลานอย่างมันอย่างนั้นได้เบิ่งเอานี่แหละจะทานเลย
อืม บ้านแม่น้องดา
นั่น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 เอาแล้วเอาแล้ว
<laughs> บ้านแม่น้องดาเรียกย่าฐานแต่ว่าอยู่ ประเทศไทยเพิ่นจะเรียกเจ้าอาวาสนะพี่น้องเนาะอืม คือวัดแม่น้องดาได้เว้าไปหลายๆรอบพี่น้องอยู่วัดนี้กระดูกคนตายคนแบบชาวบ้านธรรมดาเฮานี่เพิ่นสิเอาไปไห้ไปนะแล้วแต่ผู้ใดจะไว้ไส แต่วัดนี่
นี่ดอกค่ะ
อืมแต่วัดนี่วัดวัดแม่น้องดานี่ให้แต่เจ้าอาวาสอยู่เท่านั้นพี่น้องแม้กระทั่ง แม้แต่กระทั่งพระเณรยังยังยังบ่มีได้อยู่เลยพี่น้องพระเณรก็ยังบ่ได้อยู่ในวัดเลยพี่น้องที่ว่าล่วงลับไปแล้วนะพี่น้อง นี่วัดเพิ่นก็เป็นประมาณนี้พี่น้อง วัดแม่น้องดานะ แม่น้องดาก็มีโอกาสได้มีโอกาสมามื้อนี้ ปิดประตูไว้พี่น้อง พี่น้องในต้นไม้ก็งามงามพี่น้องต้นอีหยังบุญนะบุญนะ ต้นไม้ก็งามงาม บรรยากาศพี่น้อง นึกว่านี่นะพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเรื่อยๆพี่น้องมาบ่ได้มาหลายแบบว่า ไอ้เด้อพี่น้องมาเรื่อยๆมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งมาเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่คนสิหลายแหน่จักหน่อยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเหตุการณ์เหตุงานพี่น้องเนาะเพิ่นหยุดเสาร์อาทิตย์เพิ่นก็สิพากันมานี่ อันนี้คือวัดบ้านแม่น้องดาผู้ใดที่เบิ่งคลิปหลายๆคลิปก็สิจำได้เนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องดาก็มาขอโชคขอลาภ มาขอให้หายเจ็บหายป่วยพี่น้องเอ้ย ต้นหลักๆนี่คือแม่น้องดาก็มาขอ การหายเจ็บหายป่วยเลยพี่น้อง นี่คือบรรยากาศพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหอแจกพี่น้องนี่เป็นหอแจกไม้พี่น้อง บรรยากาศถ้าผู้ใดที่มักบรรยากาศแบบบ้านๆพี่น้อง คนที่มีติดหรูหราหยังก็อยู่สบายพี่น้องเอ้ย นี่มันก็อยู่จั่งซี้ ก็มีพระมีหยังอยู่พี่น้องเพิ่นก็พาไปกราบไปไหว้ เฮาสิมาขอ ให้หายเจ็บหายปวดเพิ่นก็มีผู้นำพาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็มีคนในวัดนี่พาเฮาเฮ็ดพาพาเฮากราบเฮาไหว้พาเฮาเว้าพี่น้องเพิ่นก็มี วิธีของเพิ่นที่ให้พาเฮาเฮ็ดนะพี่น้องนี่บ้านแมงดาก็เป็นแบบนี้ บรรยากาศเช้าๆพี่น้อง บรรยากาศรอบๆพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นกระทั่งนี่เพิ่นก็ซ่อมแซมวัดนำเด้อพี่น้อง เพราะว่าบาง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 บอนบางทีเพิ่นก็ต้องได้ มันผุมันพังไปพี่น้องเพิ่นก็ได้ซ่อมแซมทีละอย่างก็ตามงบประมาณพี่น้องมีน้อยเฮ็ดน้อยมีหลายเฮ็ดหลาย บ่ได้ ไปแบบ บ่ได้เฮ็ดเกินงบพี่น้องคือบ่ต้องการเป็นหนี้เป็นสินนะพี่น้องวัดว่าเพิ่นก็ ให้อยู่ส่ำ ยังเฮ็ดได้เพิ่นก็เฮ็ดอันใดที่มันเกินกำลังเราบ่มีเงินเพิ่นก็หยุดไว้ก่อนซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดไปก่อนพี่น้องนี่อันนั้นเป็นจุดถ่ายรูปเด้อพี่น้องเด้อนะ ตรงนั้นนี่แม่น้องดาสิซูมให้เบิ่งเป็นจุดถ่ายรูปผู้ใดมาก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้พี่น้องนี่ จุดเช็คอินพี่น้องเพิ่นว่าฮอดแล้วหอไตรปิฎกภาษาลาวเด้อพี่น้องเด้อนะ ฮอดแล้วหอไตรปิฎกเป็นที่ที่ผู้ใดมาก็ต้องมาถ่ายรูปพี่น้อง เนี่ย วัดแม่น้องดาส่วนมากวันวัดแม่น้องดาสิเป็นไม้เด้อส่วนมากพี่น้องมีอยู่ปูนแต่ก็บ่หลายพี่น้องนี่ มีเป็นปูนเป็นหยังก็บ่ค่อยหลายนี่เด้อพี่น้อง บรรยากาศ ผู้ใดแม่น้องดาอยากให้แนะนำคนที่ เจ็บคนที่ป่วยส่วนมากพี่น้องคือแม่น้องดาเว้าแหละส่วนมากคนที่เจ็บคนป่วยเพิ่นสิมาขอ หลายกว่ามาขอโชคขอลาภพี่น้อง บางคนก็มีพี่น้องบางคนคือคนมีคนเมืองนอกมีเคสหนึ่งพี่น้องเพิ่นอยู่อเมริกาพี่น้องแล้วเพิ่นเจ็บป่วยเพิ่นมาขอให้หายเจ็บหายป่วย เพราะว่าเพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นก็เบิดเงินหลายรักษาจะได้ก็บ่หายพี่น้องอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ และเพิ่นได้มากราบหอไตรพี่น้องเพิ่นได้มากราบหอไตรที่แม่น้องดาพาไปขึ้นนู่นเนาะพี่น้องหอไตรตรงนั้นหอไตรนะ หอไตรปิฎกบ้านหนองลำจันพี่น้องและเพิ่นเศร้าพี่น้องคือปาฏิหาริย์เพิ่นกลับมา เพิ่นมาบริจาคพันดอลลาร์ของเงินอเมริกาพี่น้อง คนในวัดเนี่ยยังตกใจกันหมดเลยว่าเออเพิ่นคือบริจาคหลายแท้ จริงๆแล้วเพิ่นเลยมาเฉลยว่าเพิ่นเคยมาไหว้แล้วแต่ว่าคนที่เพิ่นยามวัดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิเปลี่ยนกันยามพี่น้องเพิ่นก็จำบ่ได้เป็นประมาณนี้พี่น้องเพิ่นก็เลยเล่าให้ฟังเพิ่นเลยว่าป๊ายปาฏิหาริย์ มันก็นี่นี่ก็คือความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้องเนาะเพิ่นอาจจะมีบุญวาสนาแบบ ได้อายุยืนคือยังไงว่าคิดแนวหนึ่งก็คือคนที่ยังบ่ทันถึงเวลาพี่น้องเนาะว่ายังไงซะแต่เพิ่นก็ฟื้นขึ้นมาได้พี่น้องเพิ่นเลย เพิ่นก็เลยคิดว่าวัดนี้เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์และเพิ่นถือมาแต่ใดมาพี่น้องเวลาวัดต้องการความช่วยเหลือหยังสิพี่น้อง เพิ่นสิให้โทรหาให้เพิ่นติดต่อติดต่อหาเพิ่นตลอดแต่ต้องการขาดแคลนหยังเพิ่นซอยได้เพิ่นก็ซอยพี่น้องเพิ่นก็บ่แม่นเป็นคนมีเงินเด้อพี่น้องเพิ่นก็คนธรรมดาคือเฮานี่แหละ แต่ว่าเพิ่นซอยได้เพิ่นบ่ลืมบุญคุณว่าเพิ่นว่าเพิ่นหายจากโรคจากภัยจากตรงนี้เพิ่นน่ะพี่น้องเพิ่นก็ซอยพี่น้องคือคนคนนี้แม่น้องดาเคยพ้อเพิ่นแล้วเคยเจอเพิ่นแล้วพี่น้องที่แนวที่แม่น้องดาเว้าคือเพิ่นมีตัวตนจริงๆพี่น้อง แม่น้องดาก็จะให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง แม่น้องดาก็บ่แน่แม่น้องดาอาจจะเป็นคน ที่โชคดีคือเพิ่นก็ได้หายหายโรคหายภัยหายเจ็บหายปวดพี่น้องเนาะ แม่น้องดาก็บ่ได้ประมาท บอกพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดทุกทางแม้แต่กระทั่งหมอไทยหมอลาวยาพื้นบ้านแม่น้องดาก็เอาเบิดอยากหายพี่น้องเพราะว่าห่วงลูกลูกก็ยังน้อยพี่น้องเอ้ย ลูกก็ยังหน้าขาวอยู่ถ้าเป็นหยังไปก็ ลูกก็พี่น้องเอ้ยยังว่าแหละเนาะ พ่อบ้านเพิ่นก็เลี้ยงได้อยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าเฮาก็อยากอยู่นำลูกพี่น้องนะก็เบิ่งคลิปให้เป็นกำลังใจให้แม่น้องให้ได้เด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ